ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่รัฐบาลมีการเชิญชวนประชาชนทุกคนร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทนะครับ ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคม ถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2567 นี้นะครับ รวมทั้งสิ้นก็ 21 วันนะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ โดยไม่ให้ถือเป็นวันลา เสมือนเป็นการปฏิบัติราชการและได้รับเงินเดือนตามปกตินะครับ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับ ก็เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรภาครัฐ ภาคีเครือข่ายภาคเอกชน และประชาชนได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นพระราชกุศล รวมถึงได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในพระพุทธศาสนานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นการนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งความสุขนะครับ โดยผู้ที่บรรพชาอุปสมบทในส่วนกลางจะอยู่ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจำนวน 73 คนนะครับ ส่วนภูมิภาคจังหวัดละ 73 คนเช่นกันนะครับ รวมทั้งสิ้น 5,548 คนนะครับ